เมื่อ เอ็น ดี พี พี สไนครับจักรวาลสุ่มแชทโลกไปเล่น และน้องๆในตี้สงสัยว่าใช่สไนจักรวาลหรือเปล่า และทุกคนคิดว่าผมจะตอบน้องเขาว่ายังไงครับ ไปดู
พี่ live stream เหรอพี่
ไม่ไม่ไม่เคยไลฟ์นะครับ ดาวครับ
เฮ้ยพี่ไอ้การพี่เขาเป็นสไนจักรวาล
ไม่ใช่
พี่ครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
พี่ใช่พี่
จะดาวจะดาวน้อง
พี่ผมค้นในอันช่องพี่
ไม่ใช่
เขาชื่อแบบนี้เลยเหรอ
ผมกดติดตามพี่อยู่ครับพี่
ไม่ใช่ครับ
เอ็น ดี พี พี ครับ
ไม่ใช่พี่
พี่ผมค้นใน YouTube นะพี่ เจอชื่อพี่ด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่ครับผม
เอฟ ซีแน่นอน
พี่อยากขี้โม้
เอฟซี เอฟซีเอฟซี
พี่ยิง พี่ยิงคนแล้วก็มันขึ้นชื่อพี่
ซี เอฟซีเอฟซี
ไม่ขึ้นครับ
เอฟซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะพี่
เอฟ ซี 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 บอก
เดียวทนาย
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
ใจเย็นน้อง
ว่าเลยสไนจักรวาล
เอฟ ซี พี่
ไอ้ก้านพี่ขอไล่สุด
ไม่ได้ไลฟ์ครับ น้องจำผิดคนแล้ว ถ้าเป็นสไนจากว่าเขาเก็บสี่ไปแล้วน้อง